สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Roong สิพามาทอดนมปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนเคยเห็นกันบ่ค่ะ มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นบ่คะเดี๋ยว Roong สิจับให้เบิ่งสิเป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็มักใส่ซอสไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้ Roong ก็สิมาปรุงเครื่อง แป้งนะคะ ไว้ถ้าชุบเนาะค่ะ ก็สิมีแป้งอเนกประสงค์แล้วก็พริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็สิขยำให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะคนให้มันเข้ากันเลยค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเองค่ะบ่ได้ใส่ถุงมือแล้วค่ะก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็สิเอามาชุบแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ อาจสิย้อนไฟนะคะแต่แค่นี้เองค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็สิเอาไปทอดกันเนาะค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งตอนทอดเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็สิได้แบบนี้เนาะจ้ะเราก็สิเอาลงกระทะเลย กระทะก็ร้อนแล้วเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นนมปลาแซลมอนนะจ้ะ อันนี้ทอดในเตาในบ้านเลยจ้ะ ทอดไฟเตาฟืนนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะจ้ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ กลับด้านกันค่ะ หรือปล่อยให้เหลืองกว่านี้อีกหน่อยนึงก็ได้แล้วจ้ะ ต้องระวังให้ดีค่ะ เดี๋ยวมันจะระเบิด อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วเด้อจ้ะเห็นบ่ค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้ถ่ายตอนตักกระทะเนาะค่ะพอดีลูกแล่นมาเนาะค่ะก็เลยฟ้าวปิดวิดีโอไว้นะจ้ะเบิ่งแหน่ไหม้ไปกระทะหนึ่งค่ะเห็นบ่ค่ะบนนี้ กระทะสุดท้ายเนาะจ้ะนี่นะคะ ลืมข้าวเนาะค่ะข้าวแต่พิมพ์อัน ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆกระทะใหม่ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไปก่อนนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาตยาได้ด้วยจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ